ตอนนี้มาพามาดู ปลานะครับ ผมตัดหม่อนมา ให้ ปลากิน ครั้งแรกคิดว่ามีแต่ปลาจระเม็ดนะครับที่กิน แต่ตอนนี้นี่ ไม่ใช่อย่างนั้นแล้วนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เห็นปลาตะเพียนมางับกับเขาด้วย ปลาตะเพียนก็ ก็น่าจะกินด้วย แต่ตอนนี้อาจจะตกใจนะครับ เพราะจระเม็ดนี่บิ๊กมากเลย ตัวมันใหญ่นะครับ มันก็เลย ปลาอื่นอาจจะกลัวเนาะ ก็ทิ้งลงวันละประมาณนี้นะครับ แต่นี่เฉพาะจุดเดียวนะครับ นี่เห็นไหมตะเพียนมาเมื่อกี้นี่เฮ้ย ตะเพียนมาสอยไปนิดนึงแล้ววิ่ง ก็ ผมทิ้งอยู่สามจุดนะครับ เพราะว่าสระเรายาวมาก แต่บางบางจุดนี่ก็ ความจริงน่าจะทิ้งสักหกจุด แต่ว่า คือยังไง <laughs> ความขี้เกียจนี่ตะเพียนมาละ มาเขาก็ บางทีเขาลากไปไกลเนาะก็จะไอ้นี่ ก็จะทำให้ นั่นตะเพียนเนี่ยผมพาดูตะเพียนนะ ชอบชอบที่ตะเพียนมีอาหารกินนะครับ <laughs> ไม่มี มีหัวอาหารให้นะนี่ตะเพียนเห็นไหมสอยไปแล้วหนึ่งตัว เพราะฉะนั้นนี่ อันนี้เดี๋ยวผมขยายให้ดู เผื่อมีตะเพียนมากินนะครับ นี่นี่นี่ตะเพียนมาละ แล้วละฟับฟับนี่ ก็แสดงว่าหม่อนนี่กินได้หมดนะหม่อนนี่ผมใช้มีดพลาตัดมานะครับ เดี๋ยวอีกหน่อยก็เกิดสูงขนาดนี้ประมาณสองเดือนนะครับ ยาวขนาดนี้เขาเกิดมาเมื่อไหร่ก็ตัดตัดครับตัดให้ปลากินอย่างเดียว ตอนนี้นี่ ไม่เอาลูกหม่อนในในโซนโซนนี้นะโซนนี้ เพราะว่าเรา จะตัดสางออกปลูกต้นไม้อื่นนะครับ สวนลูกหม่อนนะเหลืออยู่อีกโซนหนึ่งเพื่อให้เป็น อาหารของนกและก็กระรอกนะครับ ก็เหลืออีกโซนหนึ่ง ซึ่งมันจะทำให้ ระบบนิเวศในสวนมันดีขึ้นนะครับหม่อนนี่มีอยู่ทั่วไปนะผมก็ปลูกไว้หมดเห็นไหม อยู่ตรงนี้เนี่ยเรียงไปเลยก็เรียงไปนู่นในในป่านู่นเลย แต่ก่อนไม่ได้เป็นป่านะครับหม่อนนี่ปลูกก่อนเพื่อน มันก็จะเป็นคันคูนะ คันคูธรรมดาแต่ตอนนี้โหต้นพยุงสูงเลย ชนะเพื่อนเลยต่อมาก็ตะเคียนนะครับ วิ่งไล่กันขึ้นมา ช่วงนี้กำลังดูนี่ตะเคียนกำลังดูต้นไม้อื่นมานะครับ เพราะว่าเที่ยวที่แล้วแล้วเนี่ยเราเอาไม้ป่าที่ พูดง่ายๆคือเขาแจกฟรีนะ <laughs> ได้ค่าปลูกด้วยมาทำนะแต่ตอนหลังนี่ตอนนี้ดูเมล็ดนะครับกำลังจะไปซื้อเมล็ดกัน เพียงแต่รอโอกาสนะครับ นี่ต้นคูณนะครับ เพราะว่าหน้าบ้านต้องมีค้ำคูณไว้ก่อน นี่ต้นหมาก มะพร้าวจะเอาหนีที่อื่นนะครับ นี่ต้นเม่านะครับ ต่อไปก็ต้นพยุง พยุง นี่ต้นตะเคียนไปดูสวนเข้ามาเมื่อวานนี้ก็ อลังการตื่นตาตื่นใจมากแต่มาดูของเราเองก็ ไม่ได้ขี้เหร่เท่าไหร่ดูต้นตะเคียนผมนะครับนี่ ปลูกมาสี่ปี บิ๊กมากเท่าลำขาแล้วนะครับ แล้วก็ดู ต้น ตะเคียนพวกนี้นี่ นกเริ่มได้อยู่อาศัยแล้วนะส่วนจะทำรังหรือเปล่านี่คงยังไม่ คือความปลอดภัยเธอยังไม่มีนะครับ ประมาณหกเมตรนี่ยังไม่มีความปลอดภัยเท่าไหร่ ก็ต้องรอให้น้องผู้นี้สูง อีกสัก สี่ห้า ปีคงถึงสิบเมตรนะครับ ซึ่งนกก็จะทำรังได้ตอนนี้นกเลือกที่จะทำรังในกอไผ่ ของของเราเองนี่แหละครับ ส่วนตัวกระรอกนี่กระรอกนี่มีอยู่ทั่วไปนะครับกระรอกก็จะมากินพวก เม็ด ปาล์มนะครับแล้วก็ผลไม้อื่นนะ ผมไปดูแล้วมี มะเดื่อชุมพรหรือมะเดื่ออุทุมพรนะครับ ที่น่าสนใจอยู่จะสั่งมาปลูกสัก สามสี่ต้นนะเพื่อที่จะเป็นอาหารของ ของอ่า กระรอกนะอ้าวไอ้หนู ไปไหนมาปกติไม่มาเยี่ยมนะครับนี่ ไปไหนมาครับ รูปหล่อ ส่วนนี้คือ เกาลักไทยนะครับโอ้ซื้อมา สามเดือนสี่เดือนแล้วหลังบ้านว่าจะไปปลูกในที่ตัวเองของผมก็ได้มาต้นหนึ่งเหมือนกันซื้อมาห้าร้อยนะครับนี่ เขาล้อมให้ ว่าจะไปปลูกก็ได้ปลูกแล้วของผมเหลือแต่ของหลังบ้านนะครับเอาไว้ตรงนี้นี่โอ้ลากแกทะลุออกมาเลย ก็รถรถกระบะเรายังไม่ได้ซ่อมพอที่จะปลูกได้เนาะเราก็ได้ยังไม่ได้เอาไปนี่คือหม่อนนะครับผมจะปลูกหม่อนไว้ ทั่วบริเวณเลยจะเยอะมากสำหรับ เป็นอาหารกระรอกนกนะครับ ก็ในช่วงนี้ถ้าอยากให้ดีก็คือตัดนะครับ ตัดแล้วโยนลงให้ปลากินก่อนแล้วจะขึ้นใหม่แบบนี้ ฤดูหนึ่งก็พอดีมันโตแล้วก็จะออกลูกนะครับตอนนี้นี่ดูแลสวนไม่ได้เลย เพราะว่า เรามีภาระอื่นเนาะสกปรกมากแต่ให้มาดูต้นตะเคียนนะครับต้นตะเคียนกับยางนา ที่เราจะทำเป็นร่มนะอีกหน่อยผมจะเอาพวกปาล์มพวกนี้ออกนะครับเพราะว่าข้างในอยากให้เป็นที่โล่งแล้วจอดรถได้ง่าย แล้วก็สำคัญคือกิ่งปาล์มนี่ กิ่งปาล์มนี่มันมา เหมือนกับรังแกต้นพวกนี้พวกนี้เนี่ยยอดแต่ก่อนตอนวัยรุ่นนี่ยอดหักเลยนะครับ ไอตอนเด็กเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มเริ่มเป็นวัยรุ่นคือทะลุ ทะลุไปแล้วแต่ฝั่งนี้นี่ยังไม่ทะลุนะครับนี่ปลูกทีหลัง ก็จะโดนคลุมไว้ ผมอยากเอาออกนะเพราะว่าสูงไปแล้วนี่เราจะดูแลลำบากเห็นไหมกิ่งนี้จัดไม่ได้เลย ถ้าถ้าจะทำนี่จ้างคนงานมาสามร้อยห้าสิบนี่ โอ้ย หมายว่าทำไม่ได้หลายต้นนะครับแต่ว่า มันก็เป็นอาหารกระรอกนะ กระรอกเราซื้อมาปล่อยทีนี้เขาเลี้ยงไว้เขาเลี้ยงไว้แล้วก็ เออคือเลี้ยงไว้จนตัวเขาจะเป็น ใครผิวหนังเสียแล้วนะผมก็เลยซื้อทั้งกรงทั้งอะไรมาเลย ห้าร้อยบาทสองตัวนะครับ ความจริงเขาไม่ขายแพงขนาดนั้นเราให้เขาเฉยๆนะ เรามาไว้ตรงนี้แล้วเปิดให้เขาออกเขาก็ออกอยู่ในสวนเราแล้วตอนนี้ สวนเราเริ่มเป็นป่าขึ้นทุกวันนะครับ ตัวนี้นี่ต้นตะเคียนตัวนี้นี่เราปลูกเพิ่งได้สองปีกว่านะครับสูงแล้ว นี่เห็นไหมต้นใบใบใบปาล์มมันจะมา ทับปลายของต้นพยุง คือมันจะเสียการทรงตัวนะครับนี่ตัวนี้นี่ยอดหักเลยนะใบปาล์มพวกนี้ทำนี่ยอดหัก แล้วก็มีด้วงได้กินง่ายนะผม ปีนี้แหละจะจัดการเอา กล้วยหักก็ไม่ได้มาดู โอ้ย คือเราไม่ได้ค้ำนะครับ หักเลย แก่ไหมเนี่ย โอ้ยเพิ่งเป็นเด็กครับ เสียฟรีแล้วครับนี่ เสียฟรี คือต้นกล้วยพวกนี้นี่มีต้นไม้อื่นคลุมมันก็จะสูง มันสูงมันก็เลย ทำให้การรับน้ำหนักยิ่งฝนตกชุกยิ่งรับน้ำหนักไม่ไหวนะครับ นี่เห็นไหม ข้างในนี่เป็นต้นหม่อนที่ผมปลูกว่าสามปีแล้วนะครับพวกนี้ ต้องตัดออกแล้วนะครับเพราะว่าให้มันเกิดใหม่ ส่วนต้นที่แซมกันไว้ภายหลังเขาคือต้นตะเคียนพยุงนี่ เริ่มพ้นแล้วนะครับคือ ทะลุต้นหม่อนขึ้นไปแล้วนะยางนา ยางนาพยุง ก็จะเยอะต่อไปก็เป็นซุ้มต้นไม้เดินสบายเลย วันนี้เราพามาดูสวนนี่พวกเราอาจจะรำคาญนะ <laughs> ดูไปงั้นแหละครับเผื่อพวกเราอยากไป ทำเหมือนผมไปดูสวนมาเมื่อวานนี้ได้ไอเดียมาเยอะแยะเลยนะ เดี๋ยวออกช่องให้ดูนะครับเผื่อพวกเรามีแนวความคิดที่จะ ปลูกต้นไม้ ปลูกต้นไม้ทำสวนนี่ก็จะได้ คือยังไงล่ะ เอาไปเป็นแนวทางนะ ไม่ใช่แนวทางที่ถูกนะครับเป็นแนวทางถ้าตัวไหนผิดเราก็จะได้แก้ไขเหมือนเมื่อไปดูเมื่อวานนี้เขาปลูกต้น มะริดนี่ผมในความคิดผมผมคิดว่าเขาปลูกห่างเกินนะครับหกคูณหก ต้นมะริดก็จะมีกิ่งเยอะนะครับออกกิ่งเยอะความสูงจะจะไม่ไว จะไม่ไว ก็เลยคิดว่ามัน เอาพูดง่ายๆตำหนิเขาอะไรนะ เราจะ เราจะมาปลูกแล้วเราจะลงไปดูที่นครปฐมด้วยว่าเป็นยังไง ปลาผมนี่กินทุกอย่างนะนี่ปลีกล้วยมาเนี่ย ลงเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูเขามากินนะครับ ดูดู <laughs> กินทุกอย่างครับ กินทุกอย่างเดี๋ยวเขาก็มาแทะครับอาหารต้นไม้หมดเขาก็มาแทะตัวนี้แหละแทะไปแทะมา ปากมันคมเนาะต้น ต้นไอปลาจระเม็ดนี่เดี๋ยวเขาก็กินหมดครับไม่เกิน วันหนึ่งหรอก ก็มีความสุขทุกท่านนะครับวันนี้ เราก็พามา ชมสวน ให้เป็น ที่สบายใจนะครับ มีความสุขทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ